ค่ะคำว่าเห็นด้วยมันก็มีหลายหลายระดับนะคะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ก็ถูกเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดมาไกลมากนะคะจากที่จะใช้เงินในงบประมาณนะคะก็กลายมาเป็นการออกพรบกู้เงินนะคะจากที่เคยให้ถ้วนหน้าก็มีการจำกัด คนที่มีรายได้สูงนะคะดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเมื่อวันนั้นเห็นด้วยกับแบบนั้นแล้ววันนี้จะเห็นด้วยแบบนี้เนี่ยอันนี้มันก็เป็นการตีความที่เกินเลยนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีการพูดคุยกันจริงเพราะดิฉันก็ให้เกียรติในฐานะที่เราตอนนั้นเนี่ยเราเคยจะเป็นพรรคที่จะร่วมรัฐบาลกันนะคะว่าโครงการไหนที่อยากที่จะทำเนี่ยก็เอามาเสนอกันบนโต๊ะในวันที่มีการวางแผนในเรื่องของจัดสรรงบประมาณปี 67 สำหรับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันว่าตกลงดิจิทัลวอลเล็ตยังทำอยู่ไหมถ้าจะทำก็ทำได้นะแต่เงินมันไม่พอณวันนั้นก็กางตัวเลขงบประมาณให้ดู กันชัดๆว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่แบ่งกันแล้วเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่พรรคละไม่ 4-5 แสนล้านบาทดังนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่คุณจะเอาไปทำดิจิทัลวอลเล็ตได้ทั้งก้อนก็ต้องปรับลดงบประมาณลงก็ตรงไปตรงมานะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็ขอร้องว่าอย่าบิดประเด็นอย่าเบี่ยงประเด็นไปไกลไปกว่านี้นะคะคำถามที่ดิฉันถามเนี่ยมันสั้นง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะว่าในเมื่อการออกพรบเงินกู้5แสนล้านในครั้งนี้มันมีท่าจะผิดกฎหมายของมาตรา 53 ของพรบวินัยการเงินการคลังที่ออกโดยในของมาตรา 140 ของรัฐธรรมนูญของแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย ทางเพื่อไทยทางรัฐบาลทำไมถึงคิดจะเดินหน้าทำต่อมีเหตุผลอะไรทุกวันนี้ยังไม่ได้รับเหตุผลใดๆกลับคืนมานะคะยังจะเป็นแค่การ ขุดอดีตนะคะเพื่อสร้างความชอบธรรมอะไรบางอย่างว่าเอ๊ะเราก็เคยเห็นด้วยถ้าไปไล่เรียงมานะคะทุกครั้งที่ดิฉันออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้เนี่ยยังไม่เคยพูดคัดค้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่พูดเรื่องว่าแหล่งที่มาของเงินจะมาจากไหนตามติดเรื่องนี้ตั้งแต่การแถลงนโยบายเป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เคยคัดค้านยังไม่ได้เริ่มคัดค้านจริงๆจังกับโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เลยนะคะอันนี้เนี่ยก็ ช่วยตอบให้ตรงประเด็นหน่อยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะไม่ผิดกฎหมายได้อย่างไรนะคะ ความเห็นของเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกามีพูดว่ามันถูกกฎหมายอย่างไรในคณะกรรมการชุดใหญ่ในคณะอนุกรรมการนะคะมีตัวแทนจากคณะจากกระทรวงการคลังเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นผู้ที่ถือกฎหมายวินัยการเงินการคลังเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่จะเสนอให้ มีการออกพรบเงินกู้นะคะอันนี้มันเป็นเรื่องง่ายมากนะคะแค่เปิดเผยตัวรายงานการประชุมทั้งในชั้นอนุกรรมการแล้วก็ในคณะกรรมการชุดใหญ่มาว่ามันถูกต้องตามกฎหมายยังไงก็จบสิ้นแล้วค่ะดิฉันก็กลายเป็นคนหน้าแตกไปแล้วแต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบใดๆจากนั้นอีกเลยนะคะ แล้วก็วันนี้มีไปจนถึงว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนเสนอให้ออกพรบเงินกู้ด้วยอันนี้เนี่ยยิ่งต้องดูคณะกรรมการ รายงานของคณะกรรมการชุดใหญ่เลยดูมติกันด้วยค่ะว่าลงคะแนนเสียงกันอย่างไรถึงให้ออกพรบเงินกู้นะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะ เสนอแนวนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาทุกๆครั้งเนี่ยก็ออกมาคัดค้านมาโดยตลอดค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็ได้แต่ดักคอเอาไว้นะคะว่า เราไม่ได้อยากให้มันมาถึงวันนี้เลยนะคะแล้วจริงๆนักร้องเนี่ยไม่ควรจะต้องมาเข้ามามีส่วนร่วมกับการกระบวนการกำหนดนโยบายของทางฝั่งรัฐบาลเลยถ้ารัฐบาลเนี่ยมีความละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนในการที่จะ ดำเนินนโยบายนะคะแล้วก็พอมันไปสบช่องตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องดีเลย์ไปขนาดไหนถ้าเกิดอยู่ดีๆศาลรัฐธรรมนูญก็เกิดรับฟ้องขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้มันก็กลายเป็น กับดักที่ถูกวางไว้ โดยที่ช่วยอดคิดไม่ได้ว่าโดยทางฝั่งรัฐบาลเองหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่น่าจะเกินกำลังที่จะคิดได้เลยดิฉันคิดว่าข้าราชการกระทรวงการคลังทั้งกระทรวงไม่มีใครที่ไม่เข้าใจตัวพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา 53เลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ในคณะกรรมการชุดใหญ่ชุดเล็กก็มีตัวแทนของคณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าไปเช่นเดียวกันจะไม่มีใครเลยสักคนเลยเหรอที่ท้วงติงรัฐบาลในเรื่องนี้ว่ากำลังทำผิดกฎหมายอยู่ นะคะถ้าคุณปล่อยให้รัฐบาลทำโดยที่ไม่ได้มีการท้วงติงเนี่ยดิฉันคิดว่าพวกคุณเองก็มีความผิดนะคะข้าราชการประจำ
ถ้าใช้กลไกตามกฎหมายปุ๊บทำไปได้เสียงเนี่ยมันอาจจะถูกเราก็ผ่านไปได้เพราะว่าเสียง ก้าวไกลแล้ว
ค่ะเราก็คงถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะต้องยอมรับความจริงค่ะก็คือเคารพมติของสภาถ้าสุดท้ายแล้วร่างพรบฉบับนี้ผ่านสภาไปได้ทั้ง3วาระแล้วก็ได้ดำเนินโครงการนี้จริงนะคะสเต็ปต่อไปมันก็เป็นปัญหาในเรื่องที่จะต้องไปพิจารณาเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี่แหละค่ะเพราะว่าพอหมดอันนี้หมดตัวร่างพรบ500,000 ล้านนี้เดี๋ยวก็จะมีตัวร่างพรบงบ67และงบ68ก็จะเข้าต่อเนื่องกันทันทีในเดือนพฤษภาคมด้วยเช่นเดียวกัน ในงบ68เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเราจะต้องเสียเงินไปจ่ายเงินต้นสำหรับพรบเงินกู้500,000 ล้านเนี่ยไปแล้วนะนายกพูดนะว่าจะใช้คืนให้หมดภายใน4ปีดังนั้นปีแรกเนี่ยมาละแสนกว่าล้านดอกเบี้ยอีก 10,000 กว่าล้านนะคะอันนี้เนี่ยมาแน่นอนนะคะ ในงบ68ซึ่งจะทำให้แต่การ ใช้คืนหนี้เนี่ยมันสูงมากนะคะทั้งเงินต้นเดิมเงินต้นใหม่ดอกเบี้ยเดิมดอกเบี้ยใหม่รวมกันเนี่ย 530,000 กว่าล้านณวันนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าภาษีที่รัฐบาลเก็บมาได้เนี่ย ทั้ง 20% ก็จะกลายมาเป็น เงินที่จะต้องใช้หนี้นะคะทำให้งบของปี 68 เนี่ยคงจะจัดกันอย่างยากลำบากเพราะว่า รายได้ใหม่ที่คิดว่าจะเก็บภาษีได้จากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็อาจจะยังไม่เข้ายังเข้าไม่ทัน ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่จะต้องมาดูในเนื้อในของงบประมาณอีกทีหนึ่งว่าจะต้องจัดสรรกันใหม่ยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนแน่ๆไม่รู้ว่าโครงการอะไรที่จะต้องหายไปเพราะว่าภาระหนี้มันล้นคอหอยแบบนี้ค่ะ ที่บอกที่ทางรัฐบาลพยายามจะบอกว่าประเทศกำลังมีวิกฤตเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลักษณะของวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในระยะยาวที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะซึ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเลยนะคะวิกฤตเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเนี่ยมีตัวอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมหลักที่เป็นอุตสาหกรรมที่มันค่อนข้างที่จะอยู่ในภาวะ sunset เนาะค่อยๆจะหมดความสำคัญของการค้าโลกไปแล้วเรื่อยๆนะคะเกิดจากการที่เรามีคนเกิดน้อยแล้วก็ทำให้ประชากรเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะคะเกิดการที่แรงงานอาจจะไม่มีทักษะตามที่ตลาดต้องการนะคะอันนี้มันก็คือเป็นอาการที่เราต้องแก้ไขปัญหาในวิธีการอื่นไม่ใช่ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นโดยทั้งสิ้นเวลาที่เราจะแก้ไขด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นก็เป็นไปได้ถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตแบบเกิดช็อกขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจที่อยู่ดีๆเศรษฐกิจก็ตกต่ำอย่างรวดเร็วอย่างเช่น กรณีของวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะหรือว่าตอน Hamburger Crisis ที่มีแบงก์มีปัญหาของสถาบันการเงินในประเทศอื่นแล้วก็มากระทบกับประเทศเราแบบนี้มันเป็นช็อกในระยะสั้นถึงจะเหมาะสมกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นณวันนี้เนี่ยบอกว่าเกิดวิกฤตไม่รู้ว่าวิกฤตนั้นเกิดขึ้นตอนไหนเพราะว่านโยบายนี้มันถูกคิดมาตั้งแต่ มีนาเมษาปีที่แล้วปีนี้นะคะแต่ว่ากำลังจะถูกนำไปใช้จริงปีหน้าสรุปแล้วเนี่ยวิกฤตมันเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่นะคะแล้วมันจำเป็นเร่งด่วนขนาดที่มันรอได้1ปีเนี่ย มันยังเร่งด่วนอยู่หรือไม่นะคะด้วยการเลือกใช้การออกร่างพรบเนี่ยยิ่งต้องใช้ระยะเวลานานในสภาเนี่ยความจำเป็นเร่งด่วนมันอยู่ที่ไหนกันแน่อันนี้ก็ยังรอคำตอบจากทางรัฐบาลอยู่ค่ะรบกวนทางสื่อมวลชนด้วยนะคะว่า ประเด็นมันมีอยู่แค่นี้เองว่า ตัวร่างพรบนี้มันอาจจะผิดกฎหมายนะคะอย่าปล่อยให้ทางรัฐบาลเนี่ยบิดเบือนเบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่องอื่นแล้วก็ไม่ยอมตอบคำถามหลักที่กำลังมีการสอบถามอยู่ตอนนี้ค่ะ
คือเรื่อง GDP เนี่ยคุณหมายมองว่ามันไม่สามารถทำให้คิดว่า GDP โต
ใช่ค่ะก็คือวิธีการดูนะคะมันจะต้องดูว่าโตได้ตามศักยภาพหรือเปล่านะคะเรียกว่า potential output เนี่ยนะคะ ซึ่งมันคือศักยภาพที่เราจะไปได้แต่ว่าเราไปไม่ถึงตรงนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันปีนี้ทุกสำนักก็จะประเมินกันอยู่ที่โตประมาณ 2.7-2.8% นะคะปีหน้าก็คือ 3.5 3.6 นะคะเปอร์เซ็นต์มันแน่นอนว่ามันโตช้าฟื้นช้าจากโควิดจากประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าก็ยังไม่ใช่สาเหตุที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการ กระตุ้นการบริโภคในระยะสั้นเลยถ้าเราไปดูตัวเลขการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยก็ยังคงไปได้ค่อนข้างดีค่ะจะมีซึมในบางพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องระบุไปในบางพื้นที่ไหมว่าตรงไหนที่มันต้องมีการกระตุ้นเกิดขึ้นเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่า จะใช้วิธีการนี้กันหมดนะคะอย่างฮ่องกงที่ทางรัฐบาลเอามาอ้างเนี่ยฮ่องกงเนี่ยปี 65เนี่ยเศรษฐกิจฮ่องกงยังโตติดลบอยู่เลยนะคะเนื่องจากว่าใช้มาตรการโควิดคล้ายๆกับประเทศจีนก็ยังโตติดลบอยู่เขาก็เลยจะต้องมีการแจกเงินซึ่งมันก็เหมือนกับเราตอนโควิดเราก็มีการแจกเงินเยียวยาประชาชนเช่นเดียวกันมันก็ตรงไปตรงมาแต่ณวันนี้ที่เศรษฐกิจโต 2.7 2.8 ณ ปีนี้ปีหน้าโต 3.4 3.5 ยังไม่ใช่เวลาของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอนแต่ว่า ยังรอคำตอบค่ะเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่เคยเอาตัวเลขออกมาให้เราดูชัดๆนะคะก็ต้องขอร้องว่าอย่าใช้ความรู้สึกในการบริหารประเทศนะคะต้องใช้ตัวเลขข้อมูลข้อเท็จจริงมาในการบริหารประเทศนะคะว่าสรุปแล้วปัญหามันคืออะไรที่บอกว่ามันเกิดวิกฤตหนักสาหัสเนี่ยขอดูตัวเลขหน่อยว่าคุณกำลังพูดถึงเลขตัวไหนอยู่นะคะเพื่อที่ทำให้เราคลายกังวลว่าคุณกำลังเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องในการแก้ไขปัญหาของประเทศนี้ค่ะ
มองว่าในเดินหน้าโครงการนี้เพราะต้องการแค่เอา
ก็คือ การ พยายามที่จะรักษาคำพูดเนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งเหมือนกันหลังจากที่ ได้ ไม่ได้รักษาคำพูดมาแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่เข้าร่วมรัฐบาล ฟอร์มรัฐบาลใหม่นะคะอันนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งจำเป็นที่จะต้องฟื้นความศรัทธาความเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนที่ ทำตามที่พูดไว้ได้ทำตามที่หาเสียงไว้ได้อันนี้มันก็เลยเป็นบททดสอบที่สำคัญซึ่งก็อาจจะแพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยเป็นปัญหาหนักใจเพราะว่าตอนคิดโครงการเนี่ยก็คิดมาไม่ถี่ถ้วนเพราะว่าตอนคิดยังบอกว่าจะใช้เงินจากงบประมาณอยู่เลยนะคะซึ่งดิฉันก็เห็นนะแต่ตอนนั้นแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้เนาะแล้วพอมันหลังพิงฝาแล้วเนี่ยมันไม่มีทางออกแล้วก็เลยไปเลือกทางที่มันผิดกฎหมายเนี่ยดิฉันก็คิดไม่ออก ทางอื่นเลยว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่อยู่ดีคุณไปเลือกทางที่ผิดกฎหมายนอกจากหาทางลงค่ะ